โอเค เฮ้ย ปึ๊บ สอง ปายาทำ sharpness สอง ปึ๊บ โอเค ไป อะไร อะไร นายปลาเราตกไม่ได้หรอกเพื่อน อ่า โอเค เฮ้ย มัน ถึงกลางแล้วเหรอ มันไม่ได้ มันต้องจัดแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย ดาบรีเจน โอเคก็ดี ปึ๊บ ก็ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดี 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 เฮ้ย อื้อหือ โอเค เฮ้ย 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 จะโหดไปแล้ว เฮ้ย มาเยอะไปปะเนี่ย เฮ้ย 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 มันวาร์ปกลับมาไงไม่รู้ โอ้ย โอ้โห มากันเยอะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย ถ้ามากันต่อเลยก็ผมจะไม่ไหวเอาแล้วนะครับเนี่ย โห มาโคตรรัวเลย มาอีกไหม โอเค โอเค มา เอา เมื่อกี้โปรแกรมอัดมันเด้งหลุด โอเค โอ้ย อีกคนอยู่ตรงนั้นเหรอ อ่า เดี๋ยวขอเก็บธนูไปใช้ยิงหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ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  ธนู โอเค อืม โอ้โห อยู่ก่อนเดียวกันเลย โอเค เฮ้ย ผมต่อไปหาด้วย เฮ้ย เฮ้ย เขามาละ เฮ้ย อืม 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 โอเค อะไรอีกคนนึงล่ะ จะมาไหม โอเค อยู่เกาะนู้น งั้นถึงนะ โอเค เราทำการบุกไปหาเขานะฮะ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ my goodness อยู่นี่แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> โอเค เจ็ดคิวนะสำหรับนี้สวัสดีครับ